ดวงชะตารายวันวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดวงชะตาวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ Sunday จันทรคติลูน่า ตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือน สิบสอง สิบสอง ปีมะเสง วันพระไม่ใช่วันพระ วันพระที่ใกล้ที่สุดคือ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม แรม แปด ค่ำ และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ แรม สิบห้า ค่ำ การโคจรของดวงดาว Star Movement วันนี้มีเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญคือ ดาวอาทิตย์ หนึ่ง ซึ่งเป็นดาวแห่งเกียรติยศ ผู้นำและพลังชีวิต ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก สคอร์ปิโอ เวลาประมาณ ศูนย์เก้าจุดสามสี่ น เวลาอาจคลาดเคลื่อนเล็กน้อยตามปฏิทิน โดยจะเข้าร่วมกับดาวอังคาร สาม และดาวพุธ สี่ ที่สถิตรออยู่ก่อนแล้ว การรวมตัวของดาวธาตุไฟ อาทิตย์ อังคาร ในราศีธาตุน้ำพิจิก ส่งผลให้เกิดพลังงานที่เข้มข้น มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยวแต่อาจแฝงด้วยอารมณ์ที่รุนแรงความลึกลับ หรือการปะทะ ฤกษ์ยาม auspicious ตามตำราฤกษ์เป็นวัน สิทธิโชค ซึ่งถือเป็นฤกษ์ดีสำหรับการประกอบการที่ต้องการความสำเร็จ การเจรจา หรือการเอาชนะอุปสรรค อย่างไรก็ตามในตำราอีกส่วนหนึ่ง วันอาทิตย์ในเดือน สิบสอง ถือเป็นวันโลกาวินาศ ซึ่งหมายถึงความเสียหายหรือความสูญเสีย สรุปวันดีไม่ดี เป็นวันที่มีพลังงานแรงและฤกษ์ซ้อนกัน คือ ดีสำหรับการลุย สิทธิโชค แต่ก็เสี่ยงต่อการพัง โลกาวินาศ จึงเป็นวันที่ดาบสองคม ต้องใช้สติปัญญาและความรอบคอบอย่างสูงในการตัดสินใจ วันสำคัญของไทย ไม่ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันสำคัญทางประเพณีของไทย วันลอยกระทงคือ ห้า พฤศจิกายน วันพ่อแห่งชาติคือ ห้า ธันวาคม แต่ตรงกับวันสากลแห่งการยอมรับความต่าง International Day for Tolerance สิ่งที่ควรทำ การสะสางปัญหาเก่าที่ค้างคา การเจรจาที่ต้องการความเด็ดขาด การทำงานที่ต้องใช้การค้นคว้าหรือสืบสวน งานสายลับ นักวิจัย การแพทย์ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคหลอดไฟ เพื่อเสริมพลังดาวอาทิตย์ สิ่งที่ไม่ควรทำ การเริ่มต้นกิจการที่ต้องการความราบรื่นเรียบง่าย เช่น เปิดร้านกาแฟ การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงโดยปราศจากการวิเคราะห์ การใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา การปะทะคารมโดยไม่จำเป็น สรุปดวงชะตาภาพรวมวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเสง เป็นวันที่พลังงานเข้มข้น และมีความขัดแย้งในตัวสูงมาก เนื่องจากดาวอาทิตย์ หนึ่ง ย้ายเข้าราศีพิจิก ร่วมกับดาวอังคาร สาม และดาวพุธ สี่ ในขณะที่ฤกษ์ยามเป็นวันสิทธิโชค ให้คุณด้านความสำเร็จชัยชนะ แต่ก็ชนกับวันโลกาวินาศ ให้โทษด้านความเสียหายความสูญเสีย จึงเปรียบเหมือนดาบสองคมที่ต้องใช้สติปัญญาและความรอบคอบอย่างสูงในการตัดสินใจ ข้อดี มีพลังในการลงมือทำสูง กล้าได้กล้าเสีย เหมาะกับการตัดสินใจที่เด็ดขาด ข้อเด่น โดดเด่นด้านการแข่งขัน การเจรจาที่ต้องใช้พลังอำนาจ การสะสางปัญหาเรื้อรัง ข้อด้อย อารมณ์รุนแรง ทิฐิสูง คำพูดเชื่อดเฉือน เสี่ยงต่อการปะทะอย่างหนัก และมีความเสี่ยงสูงที่จะได้ไม่คุ้มเสียหากตัดสินใจด้วยความประมาท สิ่งที่ควรทำ การทำงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึก หรือการสืบสวน การเจรจาต่อรองที่ต้องการความได้เปรียบ หรือทวงหนี้ การสะสางงานเก่าที่ค้างคาให้จบสิ้น การออกกำลังกายเพื่อระบายพลังงานส่วนเกิน สิ่งที่ไม่ควรทำ การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือทุ่มเงินก้อนใหญ่โดยปราศจากการวิเคราะห์ การเริ่มต้นกิจการใหม่ที่ต้องการความราบรื่นเรียบง่าย เช่น เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ การใช้อารมณ์หรือคำพูดรุนแรงในการตัดสินปัญหาความรัก การค้ำประกันให้ผู้อื่น หรือการให้ยืมเงินจำนวนมาก เลขนำโชค เน้นพลัง หนึ่ง ดาวอาทิตย์ สาม ดาวอังคาร เลขเสริมดวง เน้นสติ การสื่อสาร สี่ ดาวพุธ ห้า ดาวพฤหัสบดี ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวง เน้นเสริมพลังดาวอาทิตย์ หนึ่ง ที่กำลังย้ายราศี และลดทอนพลังปะทะ ควรทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคหลอดไฟ หรือทำบุญที่โรงพยาบาล บริจาคโลหิต แก้เคล็ดดาวอังคาร คำแนะนำ วันนี้พลังงานแรงต้องมีสติเป็นสองเท่า ความสำเร็จสิทธิโชค จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณไม่ประมาทจนเกิดความวินาศ โลกาวินาศ จงใช้ความกล้าหาญอย่างมีสติและควบคุมคำพูดให้ดี